สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายรายละเอียดการสมัครรับรางวัลโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ประจำปี 2567 ทำอย่างไรถึงจะผ่าน 4 ด่านฟิตพิชิตรางวัล ตามไปดูกันเลยค่ะ หน้านี้จะเป็นกำหนดการเกี่ยวกับการสมัคร การส่งผลงานและการประกาศผลนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมส่งเอกสารให้ทันก่อนปิดรับสมัครภายในวันที่ 30 เมษายน 2567 รายละเอียดต่างๆ โรงเรียนสามารถดาวน์โหลดคู่มือไปศึกษาได้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำ 4 ด่านฟิตพิชิตรางวัลกันเลยค่ะ ซึ่งจะมีรายละเอียดในแต่ละด่านดังนี้ ด่านที่ 1 โรงเรียนสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยสแกน QR Code กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน และแชร์ข้อมูลการประชาสัมพันธ์การสมัครรับรางวัล ไปที่ช่องทางโซเชียลต่างๆ ของโรงเรียน และเปิดเป็นสาธารณะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูล หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลแล้ว โรงเรียนจะได้รับเกียรติบัตรในด่านที่ 1 โดยส่งไปทางอีเมลที่ท่านได้กรอกข้อมูลไว้ค่ะ ในด่านที่ 2 การสมัครเข้าร่วมแพลตฟอร์มก้าวท้าใจ ซึ่งโรงเรียนต้องดำเนินการดังนี้ 1. ให้นักเรียนสมัครลงทะเบียนก้าวท้าใจ 60% ขึ้นไป ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน 2. คุณครูผู้รับผิดชอบทำการสร้างกลุ่มในก้าวท้าใจ และเชิญนักเรียนเข้ากลุ่ม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการเช็คข้อมูล หากข้อมูลครบถ้วน เจ้าหน้าที่จะทำการจัดส่งเกียรติบัตรในด่านที่ 2 ให้ท่านทางอีเมลที่ท่านได้ระบุไว้ในด่านที่ 1 ค่ะ ด่านที่ 3 การส่งเสริมขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายในสถานศึกษา ในด่านนี้โรงเรียนจะต้องผ่านด่านที่ 1 และด่านที่ 2 ถึงจะสามารถสมัครในด่านที่ 3 นี้ได้ การดำเนินงานในด่านนี้โรงเรียนสแกน QR Code ดาวน์โหลดเอกสาร และดูแนวทางการตอบคำถามได้ที่คู่มือค่ะ ซึ่งเอกสารที่ใช้ประกอบการพิจารณารางวัลประกอบด้วย 1. เอกสาร Word ให้ท่านตอบคำถามตามแบบฟอร์มให้ครบทุกข้อ 2. ทำคลิปวิดีโอนำเสนอกระบวนการดำเนินโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียนแบบองค์รวม รายละเอียดตามเอกสาร Word ระยะเวลา 4-7 นาที หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครในด่านที่ 3 ค่ะ โรงเรียนจะได้รับเกียรติบัตรหลังจากประกาศผลในเดือนมิถุนายน 2567 โดยส่งไปทางอีเมลที่ได้ระบุไว้ค่ะ และในด่านสุดท้ายคือ ด่านที่ 4 โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ในด่านนี้โรงเรียนจะต้องผ่านด่านที่ 1 ด่านที่ 2 และด่านที่ 3 ถึงจะสามารถสมัครในด่านนี้ได้นะคะ การดำเนินงานในด่านนี้โรงเรียนศึกษาข้อมูลการจัดทำโครงการ และแนวทางการตอบคำถามได้ที่คู่มือค่ะ สแกน QR Code ดาวน์โหลดเอกสารด้วยนะคะ เอกสารประกอบการพิจารณารางวัลมีดังนี้ 1. เอกสาร Word ให้ท่านตอบคำถามตามแบบฟอร์มให้ครบทุกข้อ ฟอร์มการตอบคำถามในด่านที่ 4 นี้จะไม่ใช่ฟอร์มเดียวกันกับด่านที่ 3 นะคะ 2. เอกสาร Excel ให้กรอกข้อมูลภาวะโภชนาการและสมรรถภาพทางกายก่อน และหลังการเข้าร่วมโครงการของนักเรียน การทดสอบสมรรถภาพทางกายจะต้องใช้คู่มือของกรมพลศึกษาปี 2562 ในการทดสอบนะคะ 3. ทำคลิปวิดีโอนำเสนอกระบวนการดำเนินโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียนแบบองค์รวม รายละเอียดตามเอกสาร Word ระยะเวลา 4-7 นาที 4. คลิปวิดีโอนำเสนอการทำกิจกรรมทางกายของนักเรียนแบบองค์รวม ระยะเวลา 5-10 นาที และในด่านที่ 4 นี้ต้องขอสงวนสิทธิ์โรงเรียนที่เคยได้รางวัลจากกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย ย้อนหลัง 3 ปี ไม่สามารถรับการพิจารณารางวัลในปีนี้ได้นะคะ แต่สามารถดำเนินงานในด่านที่ 1 ด่านที่ 2 และด่านที่ 3 ได้ค่ะ จากนั้นเมื่อสิ้นสุดการสมัครและส่งเอกสารวันที่ 30 เมษายน 2567 เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครต่อไปค่ะ ซึ่งโรงเรียนที่จะได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ประจำปี 2567 จะต้องมีการดำเนินงานครบทั้ง 4 ด่าน และมีคะแนนผ่านเกณฑ์ 80% ขึ้นไป ผลการตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมสมัครและส่งเอกสารตามกำหนดการนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 02 590 4590 กลุ่มกิจกรรมทางกายวัยเรียนและวัยรุ่นกรมอนามัย หรือสอบถามได้ทางไลน์กิจกรรมทางกาย สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ